สวัสดีค่ะเพื่อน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 ๆวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้หวยออกดีใจ ดีใจ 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 เพราะว่าดรแต๋วว่าถูกหวยเป็นแสน ถูกตั้งสามแสนแน่อ่าดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยก่อนที่จะออกจากบ้านก็ไหว้ประตูบ้านก่อนนะคะ ไหว้ประตูบ้าน เพราะว่าดรแต๋วอะบ้านเลขที่ห้าสิบทับแปดสาม เดี๋ยวไปถ่าย เดี๋ยวไปถ่ายประตูบ้านให้ดูกันนะ นี่ อันนี้บ้านดรแต๋วนะคะ บ้านดรแต๋วบ้านเลขที่ ห้าสิบทับแปดสามบ้านเลขที่ บี หกหนึ่งห้า อันนี้บ้านดรแต๋วนะคะ ก่อนที่จะออกจากบ้านนะคะ ก็ไหว้ ไหว้แล้วก็แบบเช็ดเช็ดเช็ดไหว้นะคะ เพราะว่าปกติเนี่ย ก็หวยจะออกตลอดไง เราก็รู้ไงว่าหวยจะออกนะ เราก็ไหว้เนาะ แล้วแต่ละห้องก็ เลขแต่ละห้องนะ ก็ออกหวยกันไปหมดแล้วเนี่ย เก็บออกไปตั้งแต่ตั้งแต่ขวามือ แล้วก็มาซ้ายมือ เก็บ เก็บเลขหวยออกหมดแล้ว ที่บ้านจะมียันนะคะ บ้านดรแต๋วจะมียันนะคะ ก็เลย พลังโชคลาภนะคะ พลังโชคลาภจากยันนะคะ ยัน มหายันรวยนะคะ มหายันรวยนะคะนี่ แล้วที่บ้านก็เวลาได้ ได้ไอ้นี่มานะคะ เนี่ยได้เลขอ่าไปไปรษณีย์มานะคะ ก็จะเอามา เอามาแปะไว้เพราะว่าเลขต้องออกนะคะ ก็คือหวยออก หวยลาวได้หนึ่งสองอันนี้นะคะหนึ่งสองเนี่ยเต็มเต็มเลยนะคะ ได้ตั้งสามหมื่นนะคะ แล้ววันนี้หวยก็ออกเจ็ดอะไรนะแถวๆเนี้ยหวยออกเนี่ยเป็นของธกสกับของธนาคารออมสินถูกหมดเลยนะคะ ถูกหวยทั้งหมดเลยแหละวันเนี้ย แล้วก็เขียนโน้ตไว้เนี่ยไม่รู้ของใครเนี่ยหนึ่งห้าหนึ่งแปดห้าก่อน อ่าหนึ่งแปดห้าเนี่ยเนาะอ่าก็เขียนไว้เขียนไว้ปรากฏว่าหวยออก ห้าแปดสามอ่าเพราะว่าออกบ้านออกบ้านเราไม่ต้องไปไหนไกลนะคะ เพราะว่าบ้านดรแต๋วคือบ้านเลขที่ห้าสิบทับแปดสามเป็นบ้าน พุทธชยันตีนะคะ บ้านเลขที่สิบห้าที่แต่ละคนก็บอกว่าหวยจะต้องออกสิบห้า สิบห้ามันจะอยู่ข้างในไงมันอยู่ข้างในเนาะดรแต๋วก็ไม่เล่นเลยนะเลขสิบห้านะเพราะรู้ว่ามันไม่ใช่ไง แต่เลขสี่สองสองสี่เนี่ยซื้อหนักเลยนะอืมอืมแต่ปรากฏว่าเป็นหนักเอาสองสี่มากกว่านะคะ เงินที่ยอดเงินที่ไปลงทุนในสองสี่มากกว่าลงทุนในสี่สองแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ได้มาตั้งสามแสนเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ กับการที่เราพยากรณ์เอาอ่าอันนี้ก็เป็นฝันของ เจห้าหมื่นที่จะต้องเอาของเจห้าหมื่นมาเล่าเนี่ยเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นความรู้ไงมันเป็นความรู้ที่ดรแต๋วได้ คือทุกฝันดรแต๋วได้ความรู้หมดนะ แต่ถ้าเป็นของ ของเจห้าหมื่นที่เป็นช่องของกบนานะ เป็นช่องของกบนาเนี่ยมันก็คือแบบนี้ก็ เจห้าหมื่นเนี่ยเขาเป็นคนฝันดีฝันแม่นนะคะ ก็เห็นรถ อ่ารถพระที่นั่งนะคะของในหลวงรัชกาลที่สิบแล้วก็พระพันปีหลวงนะคะ เสด็จผ่านมาแถวๆนี้นะคะ แล้วเหมือนเจห้าหมื่นก็ขับตาม แล้วพอสักประเดี๋ยวก็เหมือนมีรถพระนะคะพรถพระเนี่ยขับตามมาแล้วเหมือนพระก็จะพูดกับเจห้าหมื่นบอกว่าเออ จะซื้อคันจะซื้อเลขคนนั้นใช่ไหมจะซื้อเลขตัวนั้นใช่ไหมอะไรประมาณนี้พระก็บอกว่าซื้อสี่เจ็ดห้าเนี่ยน้อยๆเลยนะอ่าซื้อสี่เจ็ดห้าน้อยๆนะ ลองซื้อขึ้นลงซื้อขึ้นซื้อลงนะให้ซื้อเลขสี่แปดห้า เลขสี่หกห้าอ่าอันนั้นนะคะก็คือ เจ ห้าหมื่นก็ฝันประมาณนั้นนะคะดร.แต๋วก็จำมาได้แค่นั้นแล้วก็ไม่ค่อยจะมีเวลาหรอกก็เลยแต่รู้รู้ว่ามันจะต้องคือว่าอะไรนะเพราะว่าดร.แต๋วเนี่ยดร.แต๋วก็แปลความฝันแบบนี้เลยนะว่าเออ ทำไมถึงดร.แต๋วถึงจะรู้ว่าเขาพูดทำไมถึงจะต้องคิดว่ามันเป็นศาสตร์เดือนสิบทำไมรู้ว่าต้องเป็นศาสตร์เดือนสิบที่จะต้องคือต้องตรงกับวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าทำไมถึงรู้ก็เป็นเพราะว่า ถ้าเอาเลขสามชุดเนี่ยมาหักลบกันนะมันจะห่างกันสิบไงมันจะห่างกันสิบเนี่ย เจ็ดสิบห้าไปแปดสิบห้ามันก็สิบใช่ไหมหกสิบห้าไปเจ็ดสิบห้ามันก็ห่างกันสิบใช่ไหมอ๋อเขาก็เลยหมายความว่าศาสตร์เดือนสิบคือพอเรารู้ว่าเป็นศาสตร์เดือนสิบปุ๊บมันก็คือวันที่ยี่สิบสี่กันยาเราก็เลยเดาว่าเออหวยมันอาจจะเป็นวันที่ยี่สิบสี่กันยาและที่สำคัญคืออะไรที่ทำให้เรามั่นใจเกิดขึ้นอีกก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็น จะเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญก็คือถ้าฉบับถาวรเนี่ยก็คือฉบับแรกนะวันที่สิบธันวาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉบับแรกของประเทศไทยแต่ถ้าวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนเนี่ยยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนเนี่ยนะฉบับชั่วคราวเออฉบับชั่วคราวแล้วอันนี้ไงไอ้ตรงนี้มัน ตรงที่พระบอกว่า ซื้อน้อยๆหน่อยนะสี่เจ็ดห้าน่ะลองมาซื้อขึ้นซื้อลงสิซื้อขึ้นซื้อลงไอ้ตรงคำว่าซื้อขึ้นซื้อลงเนี่ยก็คือมันไม่แน่นอนไงมันไม่ถาวรไงพอมันไม่ถาวรปุ๊บเราก็เลยอ๋อฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วแล้วมันห่างกันสิบปีมันห่างกันเลขสิบเนี่ยอ๋อฉันรู้แล้วเลขสิบเนี่ยมันคือวันรัฐธรรมนูญอ่าวันที่สิบธันวา วันรัฐธรรมนูญนะเป็นวันฉบับแรกของประเทศไทยที่เป็นฉบับถาวรนะแล้ววันที่สิบเนี่ยมันก็จะเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยแล้วจะต้องเกี่ยวกับรัชกาลที่ห้าอ่าเนี่ยเนี่ยมันจะมีเลขห้า ให้เห็นตลอดเลยใช่ไหมมันก็จะมี เลขพวกเนี้ยมันจะขาดเลขสองไป มันจะขาดเลขสองมันจะคือสองสี่เจ็ดห้ามันจะคือสองสี่แปดห้ามันจะคือสองสี่หกห้าอันเนี้ยมันจะมันจะขาดเลขสองไปขาดเลขสองอ่ามันก็เลยทำให้ดรแต๋วอ๋อฉันรู้แล้วมันคือศาสตร์เพราะว่าอันนี้มันสิบมันสิบแสดงว่ามันศาสตร์ไทยมันศาสตร์ไทยไงอันเนี้ย มันศาสตร์ไทยแล้วหวยออกศาสตร์จีนไปแล้วหวยออกศาสตร์จีนก็คือหวยลาวไงที่มันออกหนึ่งสองอะที่ดรแต๋วบอกว่าหวยหวยลาวอะมันชอบเอาเลขเราไปกินไงอ่ามันเราก็แปลความว่าหนึ่งสองสองหนึ่งมันจะเป็นวันผ้าไทยมันจะเป็นวันผ้าไทยเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาจะเป็นวันอ่าวันสันติภาพโลกอ่าวันแล้วก็โอ้ยมันมีหลายวันเลยที่มันจะต้องอยู่ด้วยกันอะมันต้องใช้อยู่ด้วยกันอะมันก็ก็เลยทำให้เราอะอ๋อนอกจากถูกหวยลาวเลขสองหนึ่งแล้วนะเลขสองห้าเก้าแล้วนะเราก็ตามมาถูกหวยไทยเพราะว่าหลังจากที่หวยลาวเอาไปกินแล้วเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนเลขแต่ทีนี้เราก็ไม่ได้ เราไม่ได้จนปัญญาไงเรารู้ไงว่ามันจะต้องเป็นเลขอะไรเนาะเราก็เลยได้สองสี่สี่สองมานะคะก็เลยกรุบกริบกรุบกริบอ่ากรุบกริบนะคะการการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะแต่ทีนี้เราอะ พยายามให้เราเสี่ยงน้อยที่สุดเพราะว่า ความฝันของแต่ละคนนะคะดรแต๋วเอามากลั่นกรองและเอามาหาจุดกลางหาจุดกลางได้ละหาจุดกลางนะเพราะว่าเออไม่ว่าเขาจะมีสักร้อยตัวก็แล้วแต่นะมันจะต้องมีอาการบอกเราไงมันมีอาการบอกเราอย่างเช่นอันนี้ไงที่บอกว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงให้ซื้อขึ้นซื้อลงอ่ะอย่างเงี้ยก็แสดงว่าถ้ามันห่างกันสิบเนี่ยก็แสดงว่ามันอะไม่ถาวรและมันต้องเป็นชั่วคราวและอย่างเงี้ยแล้วทีนี้รัฐธรรมนูญชั่วคราวอะเนาะ เราอะต้องรู้เราต้องรู้ด้วยนะเราต้องรู้เพราะว่าอย่างสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยมันจะเกี่ยวกับ รัฐธรรมนูญ ฉบับถาวรฉบับแรกอะไรเงี้ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ววันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนเนี่ยมันสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นวันชาติไง เขาเป็นวันชาติแล้วทีนี้อ่าหวยออกสาม สามสามหนึ่งห้าแปดสามแล้วดรแต๋วก็ฝันเห็นท่านอาจารย์ชายอาจารย์ชายเนี่ยเขาชื่ออาจารย์สุชาติไงเราทีนี้เขาเกิดวันที่สามสิบเอ็ดอันเนี้ยมันก็เลยคิดว่าถ้าฝันเห็นอาจารย์ชายทีไรเนี่ยจะมีเลขสามสิบเอ็ดจะมีเลขอ่าแปดสิบเอ็ดจะมีเลขแปดสิบสองเพราะว่าท่านอาจารย์ชายเนี่ยอายุแปดสิบเอ็ดอายุแปดสิบสองแล้วท่านก็เกิดวันที่สามสิบเอ็ดไม่ว่าจะฝันเห็นอาจารย์ชายทีไรนะจะมีเลขสามสิบเอ็ดตลอดตลอดไม่เคยพลาดไม่เคยพลาดก็เลยคิดว่าเอ๊ะงวดเนี้ยเลขสามสิบเอ็ดมันจะไปอยู่ตรงไหนอ๋อมันไปอยู่ข้างหน้านี่เองเนาะแล้วทีนี้เราก็รู้ว่าเอ่อถ้าวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยมันก็เป็นวันครั้งแรกที่ดรแต๋วแปลความฝันไว้เลยนะว่ามันจะต้องเป็นเลขยี่สิบสี่เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับการปลดล็อก อ่ากระท่อมเนื่องจากว่ามีคนฝันเห็นหลวงปู่สวงไงอย่างเช่นบ่าวหน่องอะ บ่าวหน่องฝันเห็น คนมาขอเหรียญหลวงปู่สวงคำว่าหลวงปู่สวงเนี่ยให้นึกถึงกระท่อมได้ทันทีเลยนะคะกระท่อมหลวงปู่สวงและกระท่อมอันนั้นนะก็เป็นสารเสพติดประเภทที่ห้าอ่าประเภทที่ห้าคือมีหนึ่งในสี่ในประเภทที่ห้านะก็ของพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษไง นะอ่าแล้วทีนี้พอวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยเขามีการปลดล็อกกระท่อมไงพอปลดล็อกกระท่อมปุ๊บมันก็ครบรอบพอครบรอบหนึ่งปีเนี่ยแต่ละคนเขาก็จะฝันไงเขาก็จะฝันที่เกี่ยวกับวันสำคัญสำคัญต่างๆในเดือนนั้นไม่ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อก็ลองสังเกตนะดร.แต๋วแปลความฝันมาหมดแล้วรู้แล้วว่าในแต่ละเดือนนั้นนะจะมีใครฝันเรื่องอะไรบ้างเพราะว่ามัน ในความฝันเนี่ยมันจะเอาประวัติศาสตร์ในเดือนนั้นๆน่ะหรือไม่ก็ไอ้ใกล้เคียงเนี่ยเอามาเอามาให้เราแปล ถ้าเรามีความรู้เราก็จะชนะจริงๆความฝันเนี่ยเขาก็จะบอกเราไปหาหนทางการเอาเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นแหละถ้าเราเป็นคนที่มีความรู้เราก็ใช้ได้เราก็สามารถที่จะเอาเงินพวกนั้นนะมาหากินได้อ่าแล้ววันที่ยี่สิบสี่ก็ยังเป็นวันมหิดลด้วยนะอ่านอกจากเป็นวันศาสตร์ไทยแล้วนะยังจะเป็นวันมหิดลนะอ่าแล้วก็จะเป็นวันที่ปลดล็อกกระท่อมอืมไม่ยากเลยไม่ยากเลยใช่ไหมคะก็เลยอืมกรุบกริบกรุบกริบอืม กรุบกริบกรุบกริบอ่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คือไม่ใช่ว่าดร.แต๋วพูดอ่าหลังหวยออกแล้วพูดถูกนะเปล่าเราต้องเกิดจากความรู้ของเราก่อนความรู้ที่เรามีอยู่ไงไม่งั้นเราจะไปมองภาพออกเหรอแล้วจะบอกว่า อ่าหวยอะเวลาเราแปลความฝันได้แล้วเนี่ยแรกๆอะหวยอะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยเลยมันจะเปลี่ยนไปเพราะว่าหวยเราเอาไปออกไงพอหวยเราเอาไปออกเราก็ต้องเปลี่ยนเลขต่อไปเนี้ย ต่อไปเนี้ยถ้าใครฝันอะไรเนี่ยนะแล้วมาแปลความฝันกันตอนแรกเนี่ยเอาไปเล่นหวยลาวกันก่อนเลยนะเรายังไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องซื้อรัฐบาลยังไม่ต้องซื้อสลากกินแบ่งเพราะว่ามันจะเปลี่ยนเลขตลอดมันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนจนกว่าเราจะ อ่าอืมใกล้ที่สุดนะไม่งั้นนะเนี่ยหวยเราเอาไปกินตลอดเลยนะแล้วแต่ไม่เป็นไรคือเรารู้แกวแล้วไงเรารู้แกวแล้วว่าต่อไปเนี่ยพอเราได้เลขไอ้พวกนี้มาปุ๊บเราจะยังไม่ซื้อลอตเตอรี่นะเราจะเล่นหวยลาวก่อนแล้วก็เล่นแบบหนักด้วยหนักประเภทตัวละร้อยไม่ใช่ตัวละสิบอ่าเพราะว่ามันออกแน่นอน อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ